กระแสน้ำโขงยังคงไหลเชี่ยวค่ะหลังจากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากฝนที่ตกจากอิทธิพลของพายุวิภานะคะระดับน้ำโขงนั้นเพิ่มสูงขึ้น36เซนติเมตรแต่ก็ยังถือเป็นระดับที่ห่างจากตลิ่งกว่า3เมตรอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด สำหรับในช่วงเช้าท้องฟ้ามืดครึ้มมีฝนตกโปรยปรายนะคะทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ลงพื้นที่ไปเฝ้าระวังจุดเสี่ยงที่ลุ่มต่ำเช่นสถานที่ราชการโรงพยาบาลรวมถึงมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออกจากพื้นที่ในกรณีที่เกิดฝนตกหนัก นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬบอกว่าได้เตรียมพร้อมรับมือตามคำแนะนำของสทนช.ไม่ว่าจะเป็นการพร่องน้ำออกจากพื้นที่การขุดลอกเส้นทางระบายน้ำตอนนี้ให้ทาง8อำเภอเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดรวมถึงมอนิเตอร์น้ำตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ขณะเดียวกันมีฝนตกต่อเนื่องที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะส่งผลให้ปริมาณน้ำในลำตะคองที่ไหลผ่านตัวเมืองนครราชสีมาเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนพิมายโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นเป็น67%ของความจุอ่าง เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเปิดประตูนะคะเตรียมรับปริมาณน้ำเหนือที่จะไหลลงมาสมทบเพราะว่าในพื้นที่ยังมีฝนตกต่อเนื่องขณะเดียวกันก็มีการเตรียมระบายน้ำให้กับเกษตรกรเพราะว่าเข้าสู่ฤดูการปลูกข้าวนาปีค่ะ